ตันสี่พวกนี้
วันนั้นอ่ะสามตันวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าวันที่สิบเจ็ดอ่ะหมด แต่ว่าวันเนี้ยไม่น่าจะถึง
หมดแล้ว ไม่ถึงอีกใช่ไหมคะ
เพราะว่าทุเรียนมันสุกไม่ทัน
ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี
ยินดีด้วยบอกว่าเสาร์อาทิตย์จะไม่ต้องเข้ามาเลย
คนเยอะ
ไม่มีที่จอด
คนแน่น
ก็เริ่มทำหลังคาแล้ว
คน
เขาเริ่มทำหลังคา
อันนี้ทำอะไรต่อครับพี่ยา
ก็ให้แม่ค้าขึ้นมาอยู่ข้างบนให้หมด
อ๋ออยู่ข้างบนทั้งหมดแล้วแล้ว แล้วฝั่งนี้ทำอะไรพอขึ้นมาแล้วข้างล่างทำอะไร
ข้างล่างก็ทำเป็นที่จอดรถอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยอ๋อ
ทยอยทำ
อืม
ทำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
พัฒนาไม่หยุดอ่ะ ไม่ไม่มาอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนตลอดครับเพื่อนๆอยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมวันนี้เราอยู่นะฮะ หน้าร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมมันยังดูครับมีอะไรกันบ้างปะไปเลยฮะไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
อ่าดีนะโอเค
เข้ากัน คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
trader สายแดก
อ่ะ <laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เนี่ย ไม่ร้อนเหรอพี่ยาออกออกแล้วไม่ร้อนเหรอไหวนะ หนูไหวนะ ไหว <laughs> เป็นห่วงเลยเห็นลุยทั้งวันแต่เช้า ไหวนะไหวเอาไหวก็ลุยกัน
คนก็คนคนเยอะก็ร้อน
คนเยอะคนเยอะก็ร้อน อย่างนี้นะพอต้นไม้เริ่มโตแถวนี้บางบางก็เริ่มช่วยได้มั่ง ลมก็มาหน่อย เพราะต้นไม้มันช่วยซับซับซับแดดได้ไง
ใช่ ช่วยบังความร้อนได้
ใช่ เรา หาแนวต้นไม้เพิ่มนิดหน่อยก็ก็ช่วยได้ละ สร้างโดมหมดไม่ไหวงบเยอะ <laughs> ต้นไม้ช่วยกว่าดีกว่าเย็นกว่าด้วย
มันก็ดีมีลม
แต่ช่องนี้ดีนะช่อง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 ปู่เนี่ยลมเย็นตรงช่องเนี้ย โฟลตลอดตรงนี้อยู่เนี่ยลมเย็นที่สุดเลย
เรียกพี่ยาตามลงทุเรียนไหมคะ
เขาก็ลงอยู่นะ
เหรอคะก็เมื่อกี้มานึกว่าหมดแล้วเห็น
ใกล้แล้วแหละ
ดูใน YouTube ว่าลงตั้งสามตัน
ยังมีอยู่นะ
ใกล้หมดแล้วจะหมดวันนี้มาวันตันสี่
แค่นี้
วันนั้นอ่ะสามตันวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
พรุ่งนี้
อ๋อ
แต่ว่าวันที่สิบเจ็ดอ่ะหมดแต่ว่าวันนี้ไม่น่าจะถึง
หมดแล้ว ไม่ถึงอีกใช่ไหมคะ
เพราะว่าทุเรียนมันสุกไม่ทัน
ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี
ยินดีด้วยนะคะโอ้โหกิจการเห็นเพื่อนบอกว่าเสาร์อาทิตย์จะไม่ต้องเข้ามาเลย
คนเยอะ
ไม่มีที่จอด
คนแน่น
ก็เริ่มทำหลังคาแล้ว
คน
เขาเริ่มทำหลังคา
อันนี้ทำอะไรต่อครับพี่ยา
ก็ให้แม่ค้าขึ้นมาอยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนทั้งหมดแล้วแล้ว แล้วฝั่งนี้ทำอะไรพอขึ้นมาแล้วข้างล่างทำอะไร
ข้างล่างก็ทำเป็นที่จอดรถอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยอ๋อ
ทยอยทำ
อืม
ทำขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
พัฒนาไม่หยุดอ่ะ ไม่ไม่มาอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนตลอด
ร้อยเก้าเก้าหรือเก้าเก้า
พี่ยาลุยต่อแล้วเพื่อนๆแกร่งจริงๆแกร่งทั่วแผ่นจริงๆครับเพื่อนๆเดินทั้งวันลุยทั้งวัน
เดี๋ยวหนอนเนี่ยหนอนจะเจาะจมูกเอาแล้วไปไหนกันป้า
เอฟ ซี เอฟ ซี ตาม
เนี่ยทุเรียนก็ซื้อแล้วสวยไหมดีไหมไม่ดีได้ไงตั้งสองร้อยบาทดีดิดีสิก็เพราะมึงกับโฆษณาทั้งวันเลย
<laughs> นี่เพื่อนพี่ยามาเรียนตรวจนะ เฮ้ย เฮ้ยเจอเฮ้ยแล้วเนี่ย นี่ เจอเพื่อนแล้วต้องเฮ้ยหน่อย
เอาอีก แล้วทำไมเขารู้กันทั้งตลาด
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน รุ่นโทรมาถาม ก็รู้กัน ไม่รู้เหมือนกัน ถ่ายรูปพี่ยา
พี่ยาขอถ่ายรูปได้ไหม
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
เขารู้กันทั้งตลาด
มาแล้ว หน้าหน้าไม่หน้าโหล
แล้วแล้วกล้องอะพี่กล้องกล้องล่ะเอาถ่ายรูปไม่ <laughs> ถ่ายรูปไม่เอากล้อง
อันนี้ของใครไม่ของใครใช่ป่ะของเขานะ
มา มารายการมานี่มารายการมาครับมารายการป่ะถ่ายป่ะอ๋อคนเดียว เห็นผู้หญิงมาถ่าย
ว่าเร็วๆมึงอย่าช้าพี่ยา
จะให้ไวขนาด
แล้วใครพูดอ่ะ
สามสองหนึ่ง
พี่ป๋อง
มามาถ่ายหน่อย
พร้อมยัง
พี่ยาพี่ยาขอรูปหนึ่ง
พี่ยาคะขอรูปรายการรายการ พี่ยาออกรายการวันไหนอ่ะ
ก็
on air วันนี้
ยังยังไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ถามเขา
แต่หนูดู
ได้เหรอ ฟาดหัวข่าววันนี้เหรอ
ลงเลยเหรอ
พี่ยาก็ไม่ได้ถาม
เนี่ยไปไป เอารายการแล้ว นี่น้องปอนเตรียมตัวใหม่ จอเบเกอรี่ เตรียมไปออกรายการเพื่อนๆพาจ๋อไปออกออกออกรายการนะ ผู้หญิงทำมาหากินแล้วรายการต่างๆอีกหลายๆรายการที่ติดต่อเข้ามานะ นี่ฮะเค้กเขาเป็นอย่างที่บอกเขาจะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อย มีหน้าเลือกหลายอย่างเป็น homemade นะเพื่อนๆมีมีหน้าแปลกๆและดีไซน์แปลกๆหลายๆหลายๆแบบ ฝอยทองผสมช็อกโกแลต
หมดแล้วพิซซ่า
เนี่ย เขาจะฟุ้งฟิ้งนะเพื่อนๆหน้าเขา
พิซซ่า
เนี่ย อันนี้หน้าอะไรเนี่ยพิซซ่าเหรอเออพิซซ่าเลยโอ้
พิซซ่าครับพิซซ่า
มีไอเดียใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ
ครับ อันนี้เป็นอ่า แอลมอนด์ช็อกโกแลต
อัลมอนด์ช็อกโกแลต
อันนี้เป็นแอลมอนด์คาราเมล
ตอนนี้มีกี่หน้าแล้วเนี่ยประมาณสี่สิบหน้าอ๋อ
นี่เป็นหน้าเจ้าหญิง
หน้าเจ้าหญิง
ใช่สิบบาทเหมือนกันแต่อันนี้เป็นช็อกโกแลตกินได้นะ
ขอชมหน้าเจ้าหญิงหน่อยครับไหนมีอีกป่ะนี่หน้าเจ้าหญิงนี่เพื่อน หน้าเจ้าหญิง
อันนี้เป็นหน้าส้มครับ
หน้าเจ้าหญิงเพื่อน อืม
เขาบอกพี่ยาคนอื่นอะแพงนะแต่พี่ยาเขาไม่เอา
เดี๋ยวจะไปคุยพี่แบมหน่อยทำไมพี่ยาได้
ไม่เอาอย่าไปพูดดิ
แต่ไม่พี่
ไม่เอา
พี่แบมไม่ว่าอยู่แล้ว มีอะไรเขาก็บอกที่หมดคุยกันทุกวัน
อืม
เขาชวนแล้วแต่พี่ยายังไม่โอเค
แต่ดู
หนูเลือกให้พี่ยาดิ
ให้หนูเลือกเหรอ
หนูอะ หนูต้องเลือกเพราะหนูรู้ดีว่าตรงไหนดีไม่ดี
กินเบียร์
เดี๋ยวหนูจะถาม
หนูจัดการด้วยนะ
ได้ได้เรามีอะไรจะบอกถามพี่เอกเราเอาน้ำจิ้มอะไร
แล้วเราอะต้องอยู่ใกล้กันรู้ไหม
มีน้ำจิ้มเดียว
ฮะ
ของหนูขายยาก
ทำไมอะโอ้ของเราขายดี พี่ยาขายสี่สิบบาทเอง
เนี่ยมาทีก็สิบสิบไม้เพื่อน
คนแย่งพี่เอกเขาบอกว่าถูกอะ
มีได้น้ำไหม กี่ไม้ลูกกี่ไม้ครับ
จริงแล้วเฮียเขาสั่งให้ขายสามห้านะ
หยิบอย่างเดียวไหม
<laughs> ราคาถูกครับซื้อง่ายขายคล่องน้ำจิ้มอร่อยมากร้านนี้ แล้วลองติดใจติดใจมาซื้อเป็นขวดได้นะเป็นขวดก็มีขาย
เดี๋ยวลูกชิ้นเป็นเอกต้องเข้าห้างมา
<laughs> นี่ครับเตรียมตัวเข้าห้างแล้วเพื่อนเนี่ย
พี่เอก
วางแผนเข้าห้าง
พี่เอกจะขายห้าบาทไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่าย
ถ้าเข้าห้างก็สิบบาท
เนี่ยรู้ใกล้เออใกล้พี่ยาบุเลยสำหรับ มาไกลนะ
เดี๋ยวเขาไปไปมั่งแล้ว
เนี่ยออกอีเวนต์เพื่อนเน้นออกอีเวนต์แทนราคาได้ราคานิดนึง
แต่เขาก็อยู่ได้นานนะ มาถอยรถเราอยู่ไหน
นี่ ให้เจ้าแม่ยาจับลอตเตอรี่ให้เพื่อน นี่เอาละมาแล้วมาทำอะไรกันมาดู นี่เพื่อน มามาทำอะไรกันเอ่ยนี่ สลากกินแบ่งรัฐบาล นี่นะ แป๊บๆด่วน
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ช่วยจับให้หน่อยค่ะ
อ่าจะไม่หน่อยหลายคนเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะลองดูลองดูลองเอา
เดี๋ยวได้มา
เอาเอาโชคเอาลาภ
เอา อะไรครับ
ร้อยนึงเอาได้เลยค่ะจะไม่ดูจะไปลุ้นค่ะเออ
ไหนดูไหน อ๋อ อ๋อไม่ให้ดูนะ
ค่ะ
เอาไม่ให้ดูอันนี้ไม่ให้ดู
เพราะว่ามาซื้อของอยู่แล้วทีนี้
มาเลย
จ้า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 
จะเอาโชคเอาลาภเพราะว่าดูที่พี่ยาแก
ทุกอย่างได้เลย
อ๋อ
อยู่อะ
แล้วแต่โชคแล้วแต่โชคแต่ลาภครับแล้วแต่คนครับเออ
วันนี้จอจงมาเลยนะเนี่ยตีมาจากชัยภูมิเลย
นะครับอืมนี่ครับ
จะมาหาพี่ยา
มาขอลาภขอโชคพี่ยา
ค่ะ
ขอพลังงานบวกด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม เจ้าแม่ยาเพื่อน
ไปเข้าไปในตลาดตามเพราะว่าเขาอยู่ในคลิป
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาอยากเจอพี่ยา
ใช่
เนี่ยมันจะถึงบอก
เนี่ยมาคือคือมาไม่มีอะไรเพื่อนแค่อยากมาเจออยากมาเห็นหน้าอยากมาได้คุยได้อะไรแค่นี้ รับพลังงานบวกจากกันและกันนะ
ตอนนี้คนเยอะ นะ พี่เอกพี่เอกต้องเพิ่มอีกอันนึงแล้วขาย ในห้าง เขากล้าบุก
แล้วกำลัง
อืม
ชวนแล้วบอกไปขายพารากอนไหม
ไปดิไปดิ
เดี๋ยวเราคุยให้กับจัดหา
นะครับ
เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งว่า ค่าที่แพง แต่ว่าไอ้นั่นจะเอา
เขาหักเปอร์เซ็นต์เขาหักเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่พูดถึงอะถ้าหักเปอร์เซ็นต์แล้วหนูว่าจ่ายค่าที่ดีกว่า
ไม่พารากอนเขาไม่มีค่า อะไรแม่ใจเย็นๆเลย แล้วหักค่าเด็ก
เขาหักสิบบาทใช่ไหม หักสิบบาทใช่ไหม
สามสามเปอร์เซ็นต์
สามสิบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
คิดค่า จี พี เพื่อน
ไม่หนูก็ขายมาอย่างนี้ยี่สิบปี
เขาก็ แล้วในห้างจะเป็นคิดค่า จี พี นะเพื่อนหักเป็น จี พี เหมือนบริษัทก็คือ นี่ฮะ
หนูเห็นเขาไปขายขายดีกันนะลูกชิ้นปิ้งอ่ะ
วันละร้อยยี่สิบโลเพื่อนร้านนี้
ถ้าพี่เอกขายได้ร้อยหนึ่งพี่เอกต้องให้เขาสามสิบบาท
เรียกค่า จี พี
ไม่มากก็คิดว่าคุ้มไหมก็ถามเด็กคนขายว่าลูกชิ้นหรืออะไรขาย
เขาถามเคยถามน้องแล้วนะบอกว่าสู้แค่ร้อยยี่สิบโลมากมันไม่ไหวเดี๋ยวลมใส่ซะก่อน
ไปเดินไปเดินงานกับพี่
เพื่อน
อยู่ไหน
พี่ยาดีกว่า ไปเดินงานพี่ยา พี่ยาลงพริกที่ไหนครับลูกชิ้นไปลงด้วย
อ๋อเดี๋ยวพี่ยาไปหาเนาะ พี่เอกไม่ไปถ่ายเหรอ
ไปไปพี่
มา
ผมเป็นพี่ยายุ่งหัวเลยไม่ขึ้นไป อันนี้กินไหม